เราตีไว้หมดแล้ว
จะไม่มีปัญหาอื่นๆตามมาใช่ไหมพี่
มายุรีไม่ต้องห่วง มีพี่และยังมีอีกหลายๆคน คอยดักไว้หมดทุกทาง
เฮ้ย
และมันมามือเปล่าไม่มีอาวุธ
นี่ ได้ยินเสียงขบวนขันหมากมาแล้ว
เตรียมตัวให้ดี
เออเออ
พี่ไปก่อนเดี๋ยวฉันอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ เออเออเฮ้ยลงมาหลบนี่ลงมานี่เข้ามานี่ หลบนี่ เออ หลบตรงนี้ลูก
มีดสักเล่ม เข็มสักอัน ทหารติดตัว ห้ามมีมาไม่ ผมมาคนเดียว ตามกฎที่เขาตอบสารผมไป เขาช่องแคบ แล้วจังหวัดอุทัยเขาก็เยอะเยอะ ไม่รู้ว่าเขาลูกไหน หรือว่า เขารักตัวเองก็ไม่รู้
โอ้โห ฉอล็อกจริงๆเลย
แล้วมันไกลมาก ไม่รู้อยู่เขาลูกนี้หรือเปล่า
ไกลจริงๆด้วย
นี่ ใช่เขาลูกนี้ไหม ที่นัดส่งตัวเจ้าสาวมายุรี
ใช่แล้ว เขาลูกนี้แหละเขาช่องแคบ
มันพูดในเขาเลย
อ๋อ เขาช่องแคบมันเป็นแบบนี้เองเหรอ
มันเป็นแบบนี้แหละเห็นไหม
อ๋อนี่เขาช่องแคบ ถ้าช่องถ้าช่องกว้างล่ะ
เห็น
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทีแรกเขาก็ลือกันว่าต้อมกับโต้เป็นลิเกเจ้าบทบาทนะเนี่ย พอมาเล่นที่เขาช่องแคบเริ่มไม่เต็มบาทแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยมาแคบแคบอะไรแคบอย่างนี้เปล่า ไม่ใช่
น่าเกลียดอันนั้นน่าเกลียด
อ๋อเหรอ
อ๋อนั่นพ่อนมที่เคยเจอกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้แล้ว
ข้าสุรินยอ
อ๋อพี่ชายมายุรี
ตอนนี้ข้ามาพร้อมด้วยมายุรีอยู่ข้างกายข้า
ข้าทำตามสัญญาทุกอย่าง มีสักเล่มเข็มสักอันก็ไม่ได้เอามา
เจ้ามาคนเดียวใช่หรือไม่
คนเดียวเลยไม่มีใครมาด้วยเลย
เข้าทางเลย
ขอบใจที่ทำตามสัญญามาคนเดียวมิสักเล่มเข็มสักอันไม่มีติดมา เพราะเช่นนั้น เมื่อข้าส่งสัญญาณด้วยการปรบมือครบสามครั้ง เจ้าขึ้นมานำตัวเจ้าสาวกลับไปได้เลย
ข้าพร้อมแล้ว ข้าพร้อมที่จะรับตัวมายุรีไปแต่งงานกับข้าแล้ว
ถ้าเป็นเช่นนั้น หนึ่ง สอง สามเจ้ามารับตัวได้เลย จุดนี้
ไอ้ยศ
<laughs> ไอ้มินทา
เออเดี๋ยวอันนี้เป็นธรรมเนียมหรือเล่นเซอร์ไพรส์อะไรกันหรือเปล่าแอบถ่ายคลิปไว้แล้วเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคอนเทนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่
คอนเทนต์ใช่ไหม
กูไม่คิดนะเนี่ย ว่าคนใจสกปรกเยี่ยงมึงจะมองโลกสวยงามได้ถึงเพียงนี้
หมายความว่าไงพี่ชาย
คนทงเอ็นอะไรของมึงไม่มีหรอก
นี่ นี่อนาคตน้องเขยนะเนี่ย
หน้ามึงเนี่ยนะเป็นน้องเขยกู มึงต้องเป็นเท่าเขยแล้วล่ะ
พี่ชายนี่หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ตอนนี้มึงตกหลุมพรางพวกกูแล้วเรื่องทั้งหมดเป็นแผนการ
ใช่ มันเป็นแผนการของพวกเรา
มึงไม่เอะใจสักนิดเลยเหรอว่าทำไมกูถึงไม่ให้มึงพาใครมามีดสักเล่มเข็มสักอันก็ไม่ให้มึงพกมา
อืม
มึงน่ะมันโง่ คิดว่ามึงจะฉลาดกว่านี้ แต่ความสวยความงาม ของผู้หญิงมันคงครอบงำมึงอะสินะ
มึงคิดว่าจะหลอกลวงกูมาฆ่าได้ คนอย่างกูน่ะไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย มึงหลอกกูไม่ให้กูเอาอาวุธมา มึงรอกูกูกลับไปเอาอาวุธมาก่อนและพวกมึงเจอดีกูแน่
งงงง
ดักกันอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะ
ได้ ดักงี้เหรอกูไปทางนี้ไม่ได้ กูก็ไปทางนี้ก็ได้วะมึงรอกู
หยุดก่อน จะไปไหน จำกูได้หรือเปล่า
ลามินทอน มึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง